ไม่ได้เจอกันนานนี่นอกนอกใจยังนอกใจยัง
ยังยังยัง
นอกใจยัง
ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
ยังโสดอยู่นะแต่เราปลอดภัยดี สวัสดีครับ
พี่แล้วกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จ้าขอบคุณค่ะพี่
จำชื่อผมได้ด้วยเหรอ
จ้า
จำชื่อผมได้ด้วยเหรอพี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับเสื้อเขียนว่าอะไรความสุข
ความสุขเออพี่ความสุขดีกว่านะ
ดี
ไม่มีค่ะ
ไปไปวันนี้ไปมากันละ
น้ำมวยเอ๋
ไม่มี
เนี่ยอันนี้ป้านี่ค่ะ
ที่ที่ให้กลับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับสบายดีไหมพี่
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
ไป
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
สบายดีนะพี่ อันตราย ดีแล้วพี่อยู่นี่ถ้าผมมีที่อย่างนี้เนี่ยผมสบายเลยเนี่ย
เนี่ยพี่ให้ก็ไม่เอาเนี่ย
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่ตรงนี้ที่ที่ตรงนี้สวยนะเป็นริมเจ้าพระยาเนี่ย
อันเนี้ยของพี่อ่ะเนี่ยของพี่อ่ะ
เนี่ยที่เจ้าพระยาตรงเนี้ย
จ้ะ อันนี้ก็ของพี่ก็พี่ยกให้ไง
นี่ตรงนี้เลยนะ
เนี่ยพี่ยกให้เนี่ยทั้งเทสเนี่ยทั้งเซตเนี่ยข้างล่าง
พี่เขาบอกเขายกให้ สวัสดีครับ ยิ้มหวานเลยนะวันนี้ ใส่แมสด้วยนะยายนะ
นะฮะ
ออกมาใส่แมสด้วยนะ
เออ
นะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ค่ะค่ะ
โอเคสวัสดีครับยายอย่าลืมสวมแมสนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ย่า ย่าอาบน้ำแล้ว